น้องๆครับ ตอนนี้ พี่เจอ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย โอ้ โอเคนะผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง นี่นะครับผมน้องๆฮะ วันนี้นะครับผมน้องๆพี่นะครับผม เข้ามาอยู่ ในป่าที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับน้องๆฮะวันนี้นะครับผมพี่จะพาน้องๆนะครับผมไปเอาชีวิตรอดกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะน้องๆดูสิ น้องๆดู แหล่งที่พี่เจอตรงนี้นะครับ เราเจอแหล่งน้ำนะฮะ น้องๆครับ เราเจอแหล่งน้ำกันนะครับน้องๆวันนี้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับผม ไปจับปลา นะฮะ ไปจับปลาด้วยมือเปล่า น้องๆครับพี่จะพาน้องๆไปดูความโหดสัตว์ของพี่ พี่จะพาน้องๆกระโดดลงน้ำและพาไปจับปลาด้วยมือเปล่าของพี่ ไปติดตามชมกันนะครับผมว่าคลิปนี้พี่จะจับปลาได้หรือเปล่านะครับผมไป นะครับผมเดี๋ยวนะฮะพี่จะพาน้องๆนะครับผมมา สำรวจกันก่อนนะครับผมว่า แหล่งน้ำนี้เนี่ยพี่จะลงไปจับปลาได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ มันจะเต็มไปด้วย นะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคขวากหนามมากมายนะครับผมน้องๆฮะ มีทั้งหญ้านะครับผม แล้วก็หนาม นะฮะเดี๋ยว นะครับผม พี่จะต้อง เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผมในวันนี้ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะต้องอดตายกันแน่ๆนะฮะ น้องๆครับถ้าเกิดน้องๆเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ลงไปจับปลาด้วยมือเปล่า น้องๆครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง B By Bank Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราลงไปสำรวจปลากันนะฮะว่ามันจะพอที่จะมีปลาให้เราไหมนะครับผม พาน้องๆเนี่ย ลงไปสำรวจ ข้างล่างกันก่อนนะฮะ มาดูกันดีกว่านะครับผมว่า เรา จะสามารถลงไปได้หรือเปล่า อันนี้นะครับผมจะเป็นทางที่ชาวบ้านเขาเดินกันนะฮะ แล้วก็ มันจะมีเศษกิ่งไม้นะครับผมตรงนี้ ไม่รู้ว่านะครับผม อ่า พี่เนี่ยจะสามารถลงไปได้หรือเปล่านะฮะพี่กลัวเหลือเกินนะครับผมว่าคลิปนี้มันจะอันตรายมากๆนะฮะ น้องๆดูนี่สิ เราจะลงไปจับนะครับ เราจะลงไปลงไปจับปลาด้วยมือเปล่าของเรา นะฮะลองดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้พี่จะทำได้หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะน้องๆ มันเต็มไปด้วยขวากหนามนะครับ และอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปเตรียมตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมพี่จะต้องลงไปในน้ำนะครับผมรอบนี้ เราจะต้อง เอาสัมภาระของเราทั้งหมด ที่มีเอาวางไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราจะต้อง ทำให้ตัวเองเบาที่สุดนะครับผมน้องๆฮะ พี่ยังมีอยู่ น้องๆจะไม่เป็นตากุ้งยิงในคลิปนี้ ไอ้ อือหือ อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะ เดี๋ยวนะครับ พี่จะพาน้องๆลงไปจับปลาด้วยมือเปล่า ของเรากัน ไปดูความเทพของพี่นะฮะว่าช่องไหนอ่ะนะครับผมมันเทพเท่าช่องนี้บ้างนะฮะ มีหรือเปล่าครับผมจับปลาด้วยมือเปล่า นะฮะไป ลงได้วะ โอเคครับโอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวนะครับผม พี่จะใช้วิชาที่พี่เรียนมา ห้าพัน ปี นะครับ ในการลงไปจับปลาด้วยมือเปล่านี้นะฮะ ยังไม่ได้ครับน้องๆปลามันว่ายเร็วมากเลย เฮ้ย เฮ้ย อีกครั้งหนึ่งน้องๆน้ำมันลึกมากนะฮะ อิดเว้ย มันหายากมากเลยน้องๆเฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเคนะครับผมน้องๆเห็นท่าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวพี่จะใช้วิชา ที่พี่เรียนมาห้าหมื่นปี ในการเสกป่า ขึ้นมานะครับผม
จะเป่าคาถามหาระรวย
น้องๆครับ ตอนนี้ พี่เจอ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย โอ้น้องๆสุดยอดวิชา เราเจอปลานิล ขนาดใหญ่ พร้อมกับ ผ่าทองมาเรียบร้อยแล้ว มันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมน้องๆฮะ Nope. ไส้ก็ไม่มี น้องๆครับ พอเถอะเราไปทำอาหารกันดีกว่านะครับโคตรเหนื่อยเลยน้องๆ ตาย กับคลิปที่มีคนดูแค่ สองถึงสามร้อยวิว ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับผมน้องๆฮะหลังจากนะครับผมที่เราเนี่ยได้ไป จับปลากันมาแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนะฮะ อบปลานะครับผม ปลานิลอบดินกันนะครับผมเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเอา นะฮะ ปลานิลเนี่ยของเรานะครับผมพันด้วยใบตอง นะฮะอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวต้องเอาปลาเนี่ยพันด้วยใบตองเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาขี้เปอะนะครับ ตรงนี้นะฮะมาพอกตัวปลาเอาไว้ก่อน อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาของเรา มันจะไม่สุกนะฮะ อ่ะ ต้องรีบทำนะครับผมก่อนที่ ฟ้าจะมืดนะฮะเพราะว่าเวลาที่ฟ้ามืดเนี่ย สิ่งอันตรายนะครับผมมันจะรอเราอยู่เยอะแยะเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ เราจะห่อไว้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขี้เปอะที่เรา ลงไปงมมาเมื่อกี้นี้นะครับ มาพอก เอาไว้ แต่เราจะพอกเอาไว้แบบบางๆนะครับ ไม่ได้พอกเอาไว้หนาๆเพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่สุกนะฮะเดี๋ยวมันจะบ่ได้หักเลือดกันนะครับ น้องๆฮะ ต้องขออภัยใน คนเหนือด้วยนะครับผม คำว่าหักเลือดนะครับ หมายถึงอาเจียนโลหิตนะครับอ้วกออกมาเป็นเลือดนะฮะ นี่นะครับเราก็จะทำอย่างนี้นะฮะทั้งสองสองชั้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ ตอนที่เราเอาปลาไปย่างไฟกันนะครับไปอบกันนะฮะไปหลังจากที่เรา คลุมปลาด้วยดินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามา อ่ะอบบนไฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับประมาณสักอ่ายี่สิบนาทีนะฮะน่าจะสุกได้นะครับผม ไฟนี้พี่ก็เสกมาเมื่อกี้นี้นะครับผมเหมือนกับที่เราเสกปลามาเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็รอ นะฮะน้องๆฮะ เราก็ต้องทำการรอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาของเราเนี่ยมันจะสุกหรือเปล่านะไป น้องๆหลังจากที่ เราเนี่ยได้เอาปลานะครับผม ไปอบ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมน่าจะใช้ได้แล้วแหละมันจะมืดแล้วแหละนะครับน่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้แล้วเนาะ นะฮะ ถ้าบดถ้าบดซุกก็เป็นทาน ทานมันเป็นทาน อ่ะน่าจะใช้ได้แล้วแหละครับน้องๆฮะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วฮะน้องๆเดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตนะฮะหาอะไรมา อ่าจับมันขึ้นมาก่อนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะ เดี๋ยว เราจะมานะฮะปรุงรส ปลาของเรานะครับผม ด้วย ผงมาลาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคเราเจอผงมาลาของเราแล้วนะฮะน้องๆนี่ มันจะมีบางส่วนที่ไม่สุกนะครับ ส่วนที่ไม่สุกแล้วก็ไม่ต้องกินนะครับแล้วก็กินส่วนที่มันสุกนะครับ ฮอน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  นี่นะครับผมน้องๆฮะ อะไรที่มันเป็นขี้เถ้าเราก็ไม่ต้องกินนะครับอะไรที่มันกินได้เราก็กินนะฮะ เอออย่าไปยากนะครับอย่าทำอะไรให้มันยากนะฮะ เหมือนนายกของเรานะฮะ อยู่นานๆนะอยู่ไม่ยากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะโรยผงมะลาลงไปเลยนะฮะ สุดยอดไปเลยนะฮะน้องๆฮะ อือหือ ตอนนี้พี่หอมผงมะลามากๆนะครับ ฮอต อีกา หอฮอต ต่อสุกว่ะ ฮอต นี่นะฮะ เมนูคนป่า นี่ อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาต กินปลาอบของพี่ก่อนนะฮะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมช่อง B Bank Channel กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ